ทุกคนฟังเราก่อยู่ซัพพอร์ตหัวใจเราเดือนนี้นาะคือ 2- องสามอาทิตย์ที่แล้วเราต้องการกระเป๋าใบนี้มากเราชอบกระเป๋าถุงเราก็เลยก็อเออมันน่ารักดีใส่ของไปทํางานกุกกี้เป็นกระเป๋าถักก็เอฟมาหนึ่งใบสีเขียวนีก็ชอบสีเขียวนีหน้าักแล้วก็เอฟสีชมพูมาอีกหนึ่งใบสีเป็นสองใบก็ไหนๆก็สั่งจากต่างประเทศแล้วก็เอฟมาสองใบคือชมพูนี้แหละ สีเขียวนี้ใช่ไหมทุกคนดังน้นามนนนันีไปสนีมาส่งมาถึงทุกคนเป็นอย่างนี้ทุกคนทุกคนเป็นได้ให้ข้าพเจ้าถักเองทุกคนไอ,อ้ก็เกิดจากจะพูดไอ้ห้าแล้วล่าถ้พูดไม่ได้เกรงใจลุงเอเดี๋ยวลุงเอหาว่าพูดจาไม่เพอทุกคนมันคืออะไรทุกคนมันคือกระเป๋าอะไรทุกคน กระเป๋าดีไอวายทุกคนไม่ได้อ่านให้ดีก็นึกว่ามาถึงก็จะดีๆอย่างนี้เลยนึกว่ามาถึงบ้านเราก็จะเป็นอย่างนี้เลยสบายเลยทุกคนเราไม่อยากได้แม้แล้ว่าทุกคนเราไม่อยากได้หนาวๆทุกคนเราทำไม่เต็มทุกคน